โอเคครับทุกคนขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับผมก็ ต้องขออภัยด้วยนะที่ผมแบบไม่ค่อยได้ลงคลิปแบบ กิจกรรมมาแล้วก็แบบลงคลิปไปเลยอะไรแบบนี้ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนผมติดหลายอย่างกับและ <laughs> พูดอะไรวะเนี่ยแล้วผมสตรีมด้วยนะครับทุกคนนะอาจจะแบบทำคลิปน้อยนิดนึงแต่ก็กลับมาทำหลังๆมา โอเคผมไม่พูดว่าน้ำเพลงผมวันนี้ผมมาสุ่มหมัดยูนิคอร์นนะครับก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับในส่วนตัวของผมนะเพราะว่าจากที่ดูแล้ว เพราะว่าเวลา stream ผมเล่นราบลื่นในคนดูผมไม่ค่อยเห็นหมัดแต่พอมาดูแบบนี้สวยนะ โอเคผมไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันนะครับเหมือนจะมารีบๆนิดนึง ก็ชุดของทั้งหมดมีประมาณนี้ครับแล้วก็จะมี ท่านี้เลยนะครับ เป็นอยู่ในโทเค็นที่2นะถ้าเราจะเอาหมัดคือเราได้อยู่แล้วนะครับตัวนี้นะ แล้วก็มีกล่องอันนี้คือกล่อง เป็นชุด นี่นะที่เอามาขายก่อนหน้านี้ใช่ไหม ไม่รู้ว่าออกไปยังนะตอนนี้โอเค เขาลดให้อันนี้ 52% อันนี้ 50% นะครับทุกคน ผมก็หมุนหนึ่งครั้งไป เขาให้แค่ครั้งเดียวเนาะนี่เขาให้ครั้งเดียวนะครับ เว้ย อะไรนี่ฟอร์ดอันนี้อ๋อเซตพิเศษของฟอร์ดเหรอมันมีด้วยเหรอผมไม่เห็นอ๋ออันนี้อ๋อ นี่ใช่ไหมอ๋อโทษทีนะครับทุกคนขอโทษที แล้วก็มีหัวตัวนี้นะถ้าเราสุ่มได้เราก็จะได้นะครับ แล้วของรางวัลที่เราไม่เอาเราก็สามารถมาหมุนตรงนี้ได้เด้อเหมือนเดิมนะครับทุกคนเหมือนเดิมมา อันนี้10ครั้งเมื่อกี้ลดไป 50% เนาะ10บวก1ครั้งนะเมื่อกี้มาเดี๋ยวผมจะไปต่อเลยแล้วกันเราหาโทเค็นตรงนี้ให้ครบ3อันเราก็จะได้หมัดที่กำลังชกอยู่นี่มานะครับทุกคนไป โอเคเอ้า ยังไม่ออกเว้ยโอ้โหออกซ้ำโอ้โห ออกซ้ำได้ด้วยนะครับทุกคนออกซ้ำได้ด้วย โอ้โห ออกยาวเลยโทเค็นไม่ออกเลย อุ้ย เว้ย เว้ย ก็เกินไปครับพี่ๆ ได้1โทเค็นนะตอนนี้แต่ชุดนี้ออกบ่อยมาก โอ้โหไม่ออกเลยคนดูโอ้โห ไป โอ้โหอันนี้2มาแล้ว ขอย่อยนิดนึง ขอย่อยนิดนึงนะครับของที่เราต้องการเราเก็บไว้นะครับทุกคน จะเก็บไว้อันนึงอันนึงเก็บไว้อย่างละ2ไปเลย ไป อันนี้ผมก็จะเอาไว้นะ อันนี้เอาไว้ก็ได้ เอาไว้ อันไหนที่เราต้องการแล้วก็มาติ๊กเอาไว้นะผมเอาไว้นะ กล่องนึงกล่องนึง นี่แล้วก็ส่งไปห้องแต่งตัวนะครับ ส่งไป อย่าเพิ่งเปิดก็ได้นะนี่ เปิดอ๋ออันนี้ผมก็จะเอานะ เลือกรวดเดียวนะครับอันนี้คือเลือกทั้งหมดนะทุกคนแล้วเราก็ได้รับสิทธิ์หมุน19ครั้งก็คือหมุนต่อไม่เสียเพชรนะครับ ก็คือไม่ได้แล้วก็หมุนไปอีกขาดอีกโทเค็นเดียวนะครับทุกคนคือผม จะได้แล้วเนี่ยมาเถอะ โอ้ย โอ้ย ผมไม่รู้ว่าหมดกี่เพชรเลยนะทุกคน ผมไม่ได้ทำให้เลยว่าผมหมดกี่เพชรนะผมก็ลืมดูเนาะผมมีแต่สุ่มๆไปเลยน่าจะประมาณ 1,000-2,000 เพชรแล้วแหละผมว่าถึงไหมวะ โอ้โหไม่ออกเลยคนดู ออกยากแท้ ออกยากจังวะ อันนี้ผมขอเอาไว้ก่อน ออกยากจริง อันนี้เอาไว้หน่อยไม่รู้ว่าอะไรแหละ ไปเราเอาไว้เราก็เลือกรถเดียวไป ออกเถอะออกเถอะ โอ้โห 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 เออ เออ โอ้โห ออกไหมเนี่ยไม่ออก ถ้าไม่ออกจะออกเกมแล้วนะ จะออกจากเกมแล้วนะ โอ้คนดูออกยากมาก ออกจากแห้ง ออกยากมากเลยคนดู ไปส่งไปห้องแต่งตัว ไปคนดูย่อยไปไปกันต่อ26หมุน นึกว่าจะไม่ออกแล้วงอนแล้วนะไม่ออกเนี่ย รู้เปล่า ไป เท่นะคนดูหมัดผมว่าผมชอบอะ อันนี้เราก็ส่งไปห้องแต่งตัวให้หมดเลยนะ เดี๋ยวใส่ให้ดูในตัวผู้ชายด้วยแล้วกันนะครับทุกคน นี่ได้หัวนี้มาด้วยนะ ท่าทางอันนี้คือท่าทางถ้าเราจะเอาของอ่ะเราได้อยู่แล้วนะครับท่าทางนี้นะ เหนื่อยเลยคนดูพูดจริง หมดหลายเพชรเหมือนกันนะ ช่วงหลังๆมาผมไม่ค่อยได้ คำนวณให้นะทุกคนว่าหมดเท่าไหร่นะครับทุกคนขออภัยด้วยนะหลังๆมาเนี่ย ตรงๆก็เริ่มขี้เกียจแหละอันนี้พูดแบบตรงๆไม่อ้อมค้อมเลย คนก็ย้อนคลิปดูตอนเริ่มกดสุ่มแล้วก็ตอนได้แล้วแล้วกันนะครับ <laughs> พูดโคตรมักง่ายแล้วก็เมื่อกี้ได้หมัดเนาะทุกคน หมัดอยู่อาวุธ ก็ได้เห็นไปแล้วแหละคนดูใช่ไหม นี่ เดี๋ยวใส่ตัวผู้ชายให้ดูด้วยนะครับ ตัวผู้ชายตัวผู้ชาย นี่นะ ชอบอย่างหนึ่งคือเสียงหมัดไม่น่ารำคาญนะครับบางหมัดมันน่ารำคาญจนเกินไปมันเกินพอดีอ่ะคนดู โอเคหมัดตัวนี้เดี๋ยวผมดูก่อนว่าสีทองหรือเปล่า สีทองอะไรกับเขาหรือเปล่ามันเนี่ยไม่ทองนะหมัดสีม่วงว่ะ สีม่วงนะคนดู ไม่กรอบทองเนอะ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายนะครับผม